ถ้าเด็กๆอย่างพวกเราทุกคนเป็นตัวต่อ JIGSAW เราต่างมีสี มีลวดลาย และรูปร่างเฉพาะตัวไม่เหมือนกัน และแม้จะแตกต่างกันแค่ไหน แต่เมื่อตัวต่อ JIGSAW มารวมกัน ก็ประกอบเป็นรูปภาพที่สวยงามและสมบูรณ์
JIGSAW ตัวนี้เป็นของโฟกัส มันมีทั้งสีขาว สีแดง และสีน้ำเงิน เป็นกีฬาที่ใช้กำลังขามหาศาล ก้าวขึ้นไปสู่ระดับโลก
มันเป็นทางที่หนูเลือกเอง คือการเป็นนักกีฬาใช้ขา ซ้อมอย่างหนัก เพิ่มกำลังขาในการเตะ ฝึกวิ่งเพิ่มระยะทางให้ไกลขึ้น เพื่อทำให้ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆ เก่งกว่าคนเมื่อวาน หนูชื่อโฟกัส อลิสา แซ่ลี อายุ 13 ปี เป็นนักกีฬาเทควันโดรุ่นคาเดตค่ะ ตอนเด็กๆไม่สบายบ่อยค่ะคลอดก่อนกำหนดตัวเล็กมากเลยค่ะ ป่วยบ่อยก็เลยต้องเข้าโรงพยาบาล ป่วยทุกครั้งก็เข้าโรงพยาบาลทุกครั้งเลยค่ะ ครอบครัวที่บ้านมีฐานะปานกลาง พ่อกับแม่เปิดร้านอินเทอร์เน็ตค่ะ ตอนนั้นหนูอายุ6 ขวบ พ่ออยากหากิจกรรมให้ทำเวลาว่าง แล้วพ่อจะไปสมัครร้องเพลง แต่ว่าหนูไปเห็นเทควันโด เห็นเขาเตะกระสอบทรายกัน เห็นเขาเตะแรงแล้วอยากทำได้แบบเขา มันน่าสนุกดีไว้ป้องกันตัวเองค่ะ ถ้าสมมุติเจอคนที่อ่อนแอโดนรังแกก็จะเข้าไปช่วยเหลือเขาได้ค่ะ เพราะว่าเห็นว่าหนูสนใจพ่อก็เลยพาไปสมัครเลยค่ะ ก็เลยได้เรียนเทควันโดค่ะ เขาก็ให้เตะแล้วก็ยืดเส้นบ้างอะไรบ้างค่ะ แล้วก็ฝึกท่ารำของแต่ละสาย แล้วก็ท่าเตะของแต่ละสาย สายขาวก็พวกท่า low block แล้วก็ท่าเตะก็จะเป็นพวก front kick side kick สายอื่นมันก็จะเพิ่มความยากขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เพิ่มพวกท่าแบบฟันคออะไรแบบนี้ขึ้นมาค่ะ หลังจากเล่นเทควันโดแล้วหนูก็แข็งแรงขึ้น ไม่ค่อยได้เข้าโรงพยาบาล ไม่ค่อยป่วย ตอนนั้นชอบหนูเจอสิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่หนูถนัดเรียนรู้ได้เร็วค่ะก็ครูเขาสอนมานิดนึงหนูก็ทำได้เลยถ้าเตะบอลคิกครูสอนมาหนูก็ทำได้เลยครูเขาก็สอนจะสอบทุกๆ3เดือนสอบสายทุกๆ3เดือนค่ะแต่ว่าถ้าจะขึ้นถึงดำแดงหนูใช้เวลา4ปีค่ะผ่านตลอดเลยไม่เคยสอบตก ตอนนั้นหนูฝึกเรียนได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้แค่แป๊บเดียวครูก็พาไปลงแข่งเลยค่ะเตะไม่หยุดเลยค่ะเตะตลอด3ยกเตะขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย แล้วก็ได้เหรียญทองค่ะครูเขาก็บอกพ่อว่าไม่สอนแล้วเพราะว่าหนูมีแววเลยให้พ่อพาหนูไปเรียนเป็นนักกีฬาพาไปเป็นนักกีฬาเลย พอเป็นนักกีฬาพ่อก็ไป search หาข้อมูลการกินการออกกำลังกายอะไรแบบนี้ค่ะ search หายิมติดต่อพี่วิวโยภาพี่วิวก็แนะนำให้ไปอยู่ที่ยิมนักกีฬา The Champion นะคะพ่อกับแม่ก็เหมือนเป็นโค้ชสมัครเล่นค่ะ
นะวัดส่วนสูงลูก ดูสิ สูงขึ้น
พ่อบอกว่าเวลาจะทำอะไรก็ต้องทำให้จริงจังทุกอย่างค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินมากก็ต้องทำทุกอย่างให้จริงจังค่ะ ที่เก่าเขาซ้อม ก็ซ้อมออกกำลังกายเฉยๆแต่ว่าที่ The Champion เขาก็ซ้อมเป็นนักกีฬาค่ะซ้อมหนักขึ้นมา
ถอยแล้วก็ยกขาหน้าค่อยสวิงไป
ซ้อมทุกวันเลยค่ะแต่ว่าถ้าเหนื่อยก็มีพักบ้างซ้อม6 โมงถึง 2-3 ทุ่มเลยก็ไม่เคยขาดซ้อมเลยบรรยากาศในยิมที่ทำให้หนูอยากซ้อมเพราะว่าอยู่กันเป็นแบบครอบครัวเป็นพี่น้องคอยให้กำลังใจกันซ้อมเหนื่อยก็จริงแต่ว่าสนุกมากเลยค่ะ ตอน 7-8 ขวบได้ขึ้นคลาสบีครั้งแรกก็ไปเจอคนที่เก่งกว่า คนที่แข่งด้วยเป็นแชมป์ประเทศไทยเขาก็เริ่มให้เตะหัวได้หนูก็เตะขวาซ้ายขวาซ้ายก็โดนเขาเตะหัวเยอะมากเลยก็มึนมากแพ้ยับเลยค่ะ เสียใจ มากร้องไห้พ่อกับแม่ก็บอกว่าตั้งใจซ้อมแล้วก็เอาใหม่ค่ะซ้อมหนักขึ้นอยากจะเอาใหม่ค่ะอยากกลับมาชนะคู่ต่อสู้คนนี้ให้ได้เพราะว่าเขาเก่งมาก ซ้อมเป็นนักกีฬามาประมาณ 7 ปีค่ะ ตอนนั้นซ้อมเทควันโดหนักมากเลยค่ะ ช่วงชิงแชมป์ประเทศไทย ลดน้ำหนัก 7 กิโล ตอนนั้น 32 ลง 25 ว่าถ้าเราเล่นรุ่น 32 ก็จะเจอตัวใหญ่เกินไปค่ะ ก็เลยต้องลดใส่ชุดลดน้ำหนักวิ่ง แล้วก็ควบคุมอาหาร เราต้องชนะใจตัวเอง เราถึงจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ ตอนนั้นต้องชนะ 6 ครั้งถึงจะได้แชมป์ประเทศไทยค่ะ ถ้าแพ้รอบเดียวก็ตกเลยค่ะไม่ได้ ก็แมตช์แรกๆก็ยังสบายอยู่ค่ะ วางแผนว่าต้องเอาสกอร์ ให้เร็วที่สุดเพราะว่าจะได้พักเยอะๆค่ะ แมตช์1ถึงแมตช์5ค่ะ ก็ชนะขาดหมดเลย ก็ห่างกัน 20 คะแนนค่ะ ก็เลย ได้ชนะน็อกไปเลยค่ะ แต่พอรอบชิงก็เจอคนเดิมที่เคยเข้าชิงกันแชมป์ประเทศไทยครั้งแรก
อลิสาแซ่ลี
เดี๋ยวดูทักษะและฝีมือนะครับ
ต่างคนก็ต่างไม่กล้าเตะกันค่ะ ก็ยืนเช็คกัน แล้วก็เตะไป แล้วเขาก็เตะกลับอะไรแบบนี้ค่ะ จนคะแนนเท่ากันก็เลยต้องเตะยกที่ 4 ค่ะ
มาแล้วค่ะเห็นไหม
โอ้โหดูครับ 10 เท่ากันเลยครับมันแล้วครับตอนนี้มันแน่นอนครับ
แป๊บเดียวเท่านั้นเอา 10 เท่า
โอ้โห
ยกที่ 4 ก็คือใครได้ 2 แต้มก่อนก็คือชนะไปเลยค่ะ ตอนแรกก็เตะไปคะแนนไม่ขึ้นก็ดูกันใหม่ แล้วก็เตะครั้งที่ 2 ก็คะแนนขึ้นก็เลยชนะเลย เตะเสร็จแล้วก็กระโดดดีใจเลยค่ะ ดีใจมากเลย วิ่งรอบสนามเลยค่ะ
พลิกกลับมาได้
พอแข่งเทควันโดได้สักพักหนึ่ง พ่อก็อยากให้ขาแข็งแรง พ่อก็เลยพาไปวิ่งเพิ่ม เพื่อที่เราจะได้เตะหนักอะไรแบบนี้ พ่อก็เลยพาไปวิ่งที่กกท.ค่ะ ซ้อม 6 โมงถึง 8 โมง หนูฝึกวิ่งมา 3 ปี ก็ขาแข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วก็ยืนระยะเวลาลงแข่งเทควันโดได้นานขึ้นด้วยค่ะ จากปกติก่อนที่จะมาวิ่ง 2 ยกก็หอบแล้วค่ะ เวลาแข่งเทควันโด แต่ว่าตอนนี้สบายสบายเลยค่ะ ก็ตอนนั้นก็ซ้อมวิ่งอยู่ที่กกท.ค่ะ แล้วก็ บิ๊กซีก็มาชวนไปโรงงานแข่งวิ่งค่ะ ก็เลยได้ไปโรงงานแข่ง งานแรกก็วิ่ง 3 กิโลค่ะ ที่กรมบัญชีกลางก็แค่วิ่งสนุกสนุกไปตอนซ้อม แต่ว่าตอนแข่งดันทำเวลาได้ดี ก็ได้ overall เลยค่ะ คือที่หนึ่งของผู้หญิงแบบนี้ค่ะ ได้แค่ถ้วยรางวัล รู้สึกดีใจมาก แล้วหลังจากนั้นก็เริ่ม ลงงานวิ่งเยอะขึ้น ลงเพราะว่า วิ่งอยากได้เงินมาช่วยพ่อแม่ค่ะ หลังจากที่แข่งงานวิ่งมาเรื่อยๆ ก็ได้ถ้วยมาเรื่อยๆเลยค่ะ พอหนูวิ่งเสร็จก็จะไปเรียนที่โรงเรียนต่อค่ะ หลังจากเรียนเสร็จหนูก็ไปวิ่งซ้อม แล้วแต่ตารางที่ครูจะส่งให้ อย่างเช่น ลงคอร์ตวิ่งทำความเร็วระยะสั้นแล้วก็ jog เร็วอีกแล้วก็ jog แล้วก็เร็วแล้วก็ jog แล้วก็วิ่งทำความเร็วทีเดียว แล้วก็วิ่ง jog สบายๆซ้อมเสร็จก็มาสไตล์เร็วสุดแล้วก็ผ่อนสบายๆแล้วก็เดินกลับตายแล้วก็ cool down ค่ะ น้องวิ่งกับลุงวัด แล้วก็บางครั้งก็วิ่งกับบิ๊กซี แล้วก็วิ่งกับน้องๆในสนามค่ะ พรุ่งนี้ต้องวิ่ง 25 รอบสนามแล้วไปแข่งที่ราชมัง เพราะว่าหนูติด top 25 หลังจากเปิดโควิดมานี่เป็นงานแรกเลยค่ะ เจอโควิดไปก็ไม่มีที่ซ้อม ความยากก็คือหนูซ้อมได้แค่ 3 วัน เพราะว่าเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาค่ะ เทคนิคของการวิ่งก็คือมีสมาธิกับการวิ่ง ต้องจดจ่อกับเส้นทาง หายใจให้ถูกจังหวะ วางแผนวิ่งว่าไม่ต้องออกตัวเร็วตามคนอื่นไปค่ะ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ ก็ต้องวิ่งให้เร็วที่สุดค่ะ 50-50 ก็ทำให้ดีกว่า 46 นาทีค่ะ ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ครับผมตอนนี้นะอันดับ 1นำอันดับ 3 อยู่นะครับ ประมาณ 200 เมตรรู้ขาดแล้วนะ
ไม่เพราะว่าวันนี้สภาพอากาศร้อนมาก ยากช่วง 5 กิโลเมตร เพราะว่าเริ่มหมดแรงแล้ว แล้วก็เหลืออีกตั้งครึ่งทาง ไม่อยากได้ที่โหลก็ต้องวิ่งให้สุด แล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วก็ไม่อยากถอย ถ้าถอดใจก่อนก็จะไม่ได้เงิน ต้องวิ่งไปเรื่อยๆ ใส่ให้สุดเลย แล้วก็สู้เต็มที่ จะครบ 23 รอบ มีพี่คนข้างหลังไล่มา ก็เลยต้อง speed เข้าเส้นชัย
ออกมาวิ่งด้วย อ้าวน้องโฟกัสเข้าเส้นชัยแล้ว ได้เลยได้เลยน้ำฝนพัฒนาวิบากนะครับ เข้าเส้นชัยเช่นกัน
เข้าเส้นชัยปุ๊บก็โล่งเลย ไม่กดดันเลย หายกดดันเลย ดีใจแล้วก็ภูมิใจ คิดว่าจะได้ที่โหล ไม่ได้ที่โหลก็ดีใจ
ลิสาแซ่ลีน้องโฟกัสของเราแม่
<laughs> มีอยู่วันหนึ่งเห็นพี่ตูนในทีวีค่ะ ก็เลยอยากไปวิ่งช่วยโรงพยาบาลเหมือนพี่ตูนบ้าง ตอน9 ขวบก็ไปลงงานวิ่งเชื่อบ้าก้าก้าค่ะ แล้วก็ไปเจอพี่ตูน ไปยืนรอพี่ตูน และพี่ตูนก็ชวนหนูวิ่งจับมือเข้าเส้นชัยค่ะ
พวกเรานี่เข้าเส้นชัยก่อนพี่ตูนอีกนะครับ
ก็ไปลงงานวิ่งอีกงานหนึ่ง UNT ค่ะ แล้วก็ไปเจอพี่ตูนอีก และหนูก็ได้ที่หนึ่งพอจบงานนั้นมา อยากไปวิ่งช่วยโรงพยาบาลทุกๆภาคเลยค่ะ พี่ตูนก็ชวนหนูวิ่งกับพี่ตูนตั้งแต่ภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนือ แต่ว่าตอนนี้เหลืออีก2ภาค ไม่ต้องทำความเร็วค่ะ ก็วิ่งตามพี่เขาไปเรื่อยๆค่ะ วิ่งไกลสุดก็น่าจะ15 กิโลหนูก็วิ่งสนุกสนุกไปเรื่อยๆ ไม่มีแรงกดดันแล้วก็ไม่เครียดเลย มันก็เลยทำให้หนูวิ่งได้ยาวขึ้น ดังนั้นก็วิ่งตามพี่เขาไปเรื่อยๆ จนครบ 27 กิโล เหนื่อยมากค่ะ แล้วก็เจอเนินบ้างอะไรบ้างก็เหนื่อยมากเลยค่ะ ก็วิ่งแล้วก็จะมีคนบริจาคเงินเข้ามาค่ะ แล้วก็เงินที่ได้จากการบริจาคก็จะให้โรงพยาบาลทั้งหมดเลย จะได้ช่วยเหลือคนแล้วก็คนในครอบครัวอื่นเขาก็จะได้มีความสุขกลับมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ กีฬาเทควันโดกับกีฬาวิ่งมันเป็นทั้งหมดของชีวิตเลยค่ะ เด็กคนอื่นเวลาปิดเทอมเขาก็ได้เที่ยวสนุกสนุกแต่ว่าหนูก็ต้องตื่นเช้ามาซ้อมเหมือนเดิมค่ะ แต่มันก็เป็นเส้นทางที่หนูเลือกเองไม่มีใครบังคับ ที่ซ้อมมาทั้งหมดก็เพื่อที่จะได้ติดทีมชาติเทควันโด แล้วก็คว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาให้ได้ค่ะ
และนั่นคือเรื่องราวของ JIGSAW หนึ่งชิ้น ที่ทำให้โลกใบนี้มีชีวิตชีวา และน่าสนใจ แต่ไม่ใช่แค่นี้ ในทุกๆที่ยังมี JIGSAW ตัวเล็กๆ ที่ยังมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แม้ในสถานการณ์ยากลำบากที่เราทุกคนต้องเจอ เพื่อนเราคนนี้มาจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร มาพร้อมกิจกรรมยามว่างที่แสนจะเข้ากับเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงแล้ว นี่อาจจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆลองไปทำในยามว่างกันบ้างก็ได้นะ แต่ที่เพื่อนของเรากำลังปั้นอยู่เนี่ยไม่ใช่ดินน้ำมันนะครับ แล้วมันคืออะไรกันนะ
คริสต์มาสนี้มาปั้นแป้งโดกับไข่มุกกันนะคะ
อ๋อ แป้งโดนั่นเอง โอ้ยน่าสนุกจังเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิมลลักษณ์โชติภูริพันธ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อไข่มุกค่ะ อายุ 8 ขวบ อยู่ชั้น G2 ค่ะ โรงเรียนอยู่เย็นวิทยา จังหวัด กรุงเทพค่ะ กิจกรรมที่หนูทำคือปั้นแป้งโดค่ะ แป้งโดคือแป้งสำหรับปั้นค่ะ แล้วก็นิ่มกว่าดินน้ำมันแข็งตัวได้ เนื้อนุ่มกว่า วิธีการฝึกฝนของหนูคือหนูดูจาก YouTube ค่ะ หนูก็ดูแล้วหนูก็ปั้นตามที่เขาทำค่ะ การปั้นแป้งโดมันง่ายค่ะ แค่เราฝึกฝนเยอะๆ ก็จะปั้นได้สวยแล้วค่ะ คริสต์มาสนี้หนูปั้นแป้งโดหลายแบบค่ะ เช่น ต้นคริสต์มาส ซานตาคลอส snowman กล่องของขวัญ แล้วก็ช่อมะกอกด้วยค่ะ วันนี้หนูปั้นซานตาคลอสค่ะ ขั้นตอนแรกคือ นวดแป้งแล้วก็ปั้นให้เป็นรูปทรงของตัวของซานตาคลอสค่ะ แล้วก็เอาทุกอย่างมาประกอบกันก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พอปั้นซานตาคลอสเสร็จแล้วหนูจะนำไปตั้งเป็นโมเดลสวยๆ น่ารักน่ารักไว้ก็ได้ค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นเลยค่ะ ทุกคนชมว่าปั้นเก่งแล้วก็ปั้นได้สวยมีรายละเอียดเยอะค่ะ หนูภูมิใจที่ปั้นแป้งโดได้ค่ะ เพราะทุกคนชอบผลงานของหนูและหนูก็คิดว่าหนูตั้งใจปั้นที่สุดแล้วแล้วมันก็สวยที่สุดแล้ว ข้อดีของการมีกิจกรรมทำคือ เราได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ แล้วเราก็ได้คลายเครียดกับการนวดแป้งโดด้วยค่ะ ไข่มุกขอเชิญเพื่อนๆทำกิจกรรมให้เป็นประโยชน์ค่ะ
เพื่อนคนต่อไปมาจากจังหวัดระยอง มาพร้อมกับกระบองสองท่อน ที่พวกเราเคยเห็นกันในภาพยนตร์ พวกเราอาจจะเคยเห็น และคิดว่ามันทั้งยากทั้งอันตรายจนไม่กล้าฝึกฝน แต่เพื่อนของเราคนนี้ใช้ความกล้าหาญและพยายามฝึกฝน เรียนรู้จนสามารถเล่นโชว์ได้อย่างคล่องแคล่วเลยนะครับ
Hello everybody. My name is Guy and my first name is Napot and my third name is Guy and my last name is Yang Yun. I'm from Rayong, Thailand. My hobby is playing nunchuck. I know nunchuck from YouTube. I learn nunchuck from teacher. The teacher teach me going like this and this and going like this. Keep practicing every day. He told me I practice every day. I'm ready to see the show. Playing nunchuck is fun because we get to do it. I practice play nunchuck because I want to do it. I proud myself because it's cool, because I can do it. I just everyone to have a hobby. Find it. Everyone find something with free time to play.
มาสนุกกับกิจกรรมดีๆของเพื่อนคนต่อไปกันเลย เพื่อนเราคนนี้มาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานี่เลยครับ ขนมบราวนี่ชิ้นโตๆน่าทานเหล่านี้ฝีมือของเธอทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหาของขวัญปีใหม่บราวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เด็กๆอย่างเราก็ทำได้สบาย เพราะเพื่อนคนนี้จะมาทำให้เราดู
บราวนี่ทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยววันนี้ฟาซินจะมาทำให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ เด็กหญิงชิรณัฐสอดสัน ชื่อเล่นชื่อฟาซิน อายุ 10 ขวบค่ะ อยู่ชั้นป .4/1 โรงเรียนบึงสิงโต จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ กิจกรรมที่หนูทำคือทำบราวนี่ขายค่ะ
มีลูกค้าสั่งบราวนี่
เย้ คุณแม่ทำเบเกอรี่ขายหลายอย่างค่ะ เช่น บราวนี่ เค้กส้ม เค้กมะพร้าวค่ะ คุณแม่รับออเดอร์ลูกค้าโดยทางไลน์และเฟซบุ๊กค่ะ ลูกค้าของเราคือคนในหมู่บ้านค่ะ หนูเริ่มช่วยแม่ทำบราวนี่มาตั้งแต่อายุ 9 ขวบค่ะ วัตถุดิบในการทำบราวนี่คือ แป้ง เนย ช็อกโกแลต ผงโกโก้ ไข่ น้ำตาล กลิ่นวานิลา แล้วก็เม็ดอัลมอนด์สไลด์ค่ะ วิธีการทำบราวนี่คือนำเนย โกโก้ แล้วก็ช็อกโกแลตมาตุ๋นให้ละลาย จนขึ้นเงาค่ะ พักไว้ ส่วนผสมที่ 2 ไข่ น้ำตาล กลิ่นวานิลา คนจนน้ำตาลละลายค่ะ เอาส่วนผสมที่ 1 เทใส่ส่วนผสมที่ 2 ผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วเทแป้งใส่ลงไป ผสมให้เข้ากัน เทใส่ถาด โรยหน้าแล้วก็นำเข้าอบค่ะ ต้องอบ 30 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ค้าที่เขารู้ว่าหนูทำขนมได้ เขาชมหนูว่าหนูเก่งที่ช่วยเหลือครอบครัวได้ค่ะ หนูภูมิใจที่ช่วยแม่เพราะหนูได้ช่วยแม่หารายได้เพิ่ม ช่วยแบ่งเบาภาระของแม่ค่ะ ข้อดีของการมีกิจกรรมในเวลาว่างคือ หนูช่วยแม่ทำขนมขาย นำส่งลูกค้า ไม่ได้มีเวลาอยู่กับโทรศัพท์นอกจากเวลาเรียนออนไลน์ค่ะ หนูขอเชิญชวนให้เพื่อนๆ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่น ทำขนมขาย หรือทำของขายเล็กๆน้อยๆ หารายได้ให้กับครอบครัวค่ะ